เสียงคนไหม
เจอดวงไฟอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดี พี พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับวันนี้เราก็มาลุยป่ากันอีกวันหนึ่งนะครับพี่ๆก็ จะไปส่องสัตว์นะครับส่องชะนีนะครับพวกเก้งพวกกวางที่ห้างพี่วัดนะครับพี่ๆก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามหาห้างเห็นพี่วัดว่าเดินตามห้วยไปเรื่อยๆก็จะเจอต้นต้นไทรนะครับพอมีฝูงชะนีอยู่นะครับพี่ๆโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันไปเลยกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปกันด้วยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับทุกคนไปลุยครับผมก็เดินมาถึงตรงจุดที่ผมเคย ตั้งแคมป์นะครับสร้างแค่ที่พักกินทานนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านไม่รู้ว่า ตอนนี้เป็นยังไง คุยก็ยังอยู่ดีอยู่นะ นี่ ลมเย็นกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเรามา แคมป์กันตรงนี้ดีกว่า นะครับพี่ ดูดิ มีร่องรอยคนขึ้นไปเหยียบอยู่ นะครับ น่าจะเป็นพวกสัตว์ป่า ดูจิ้งเหลนนู่นดิ น้ำตกไหลสวยมาก นะครับพี่ๆโอเค แล้วเราเดินทางขึ้นไปต่อกันเลยดีกว่านะไป มาถึงแล้วนะครับ โอ้โหรกจัด โอ้ ห้างโดนพังเละเลยนะครับ ดูครับทุกคน โชคดีที่ผมเอาเปมานะ โอ้ห้างนี้พังเละหมดเลยนะครับ เสียดายมาก ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปมัดเปนอนก็พอนะ พี พี เอฟ ซี โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบอาหารก่อนดีกว่า นะครับ ซ้อมหน่อยนะทุกคน ดูนะครับ อืม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวฟ้าขึ้นมาวางดูนะครับขออนุญาตเอาฟ้าขึ้นมาวางดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ซ่อมพอที่จะเสร็จนะครับพี่พี่ เดี๋ยวก็มัดไปอีกรอบหนึ่งนะกันพลาดตกลงไป นะครับถ้าตกลงไปเนี่ยคงจะเจ็บน่าดูนะข้างล่างก็มีแต่หินนะครับ โอเคนะพี่พี่เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอาหารกินกันก่อนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยประกอบอาหารกันเลยดีกว่าครับพี่พี่ไป เอฟ ซี เดี๋ยวผมมาประกอบอาหารตรงนี้ดีกว่า นะครับธรรมชาติดีด้วย นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบอาหารกินกัน ตรงนี้ดีกว่านะพี่พี่โอเคขออนุญาตประกอบอาหารกินกันก่อนนะครับพี่พี่ครับ ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยกับข้าวของผมเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับมีเนื้อหมูย่าง ต้มมาม่า ผัดเผ็ดหมูน้ำพริก ก็ไข่ต้มข้าวสวยนะครับโอเคขออนุญาตมารับประทานอาหารก่อนนะครับพี่ๆทำกลางวิวธรรมชาติ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับขออนุญาตกินข้าวกันครับ ผมก็ได้ตักให้เจ้าที่เจ้าทาง เรียบร้อยนะครับ อือหือ โคตรอร่อยนะครับ อืม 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 เฮ้ย อือหือ อือหือ อืม เบื่อ ก็ตอนนี้ผมกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมา มัดเปนอนบนห้างนะครับพี่ๆ เดี๋ยว นอนพักสักครู่นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อ นะครับพี่ๆ พี่ เอฟ ซี เมื่อกี้เผลอหลับไปพักหนึ่งตื่นมาหนึ่งทุ่มนะครับ พี่ เอฟ ซี ครับ ก็ประมาณนี้ก็ยังไม่มืดเลยนะดูฟ้าดิแบบทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะยังไม่มืดเลยอ่ะ พี่ เอฟ ซี ครับ โอเคอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตดูแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะ ข้างล่างคือมืดแล้วนะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวดึกๆเนี่ยค่อยว่ากันนะครับพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดีในทุ่มหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้ฟ้าปิดแล้วฝนก็ ตกด้วยนะครับพี่ๆไฟชีตผมก็ไม่ได้เอามานะครับ พี่ เอฟ ซี ครับไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยจะอยู่ท่ามกลางฝนหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวลองดูดึกๆนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าถ้าฝนตกเนี่ยเราต้องไปหาตัดไม้ไผ่มาทำเป็นฝ้ากันฝนสองชั้นนะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวรอดูกลางคืนนะครับพี่ๆว่าฝนเนี่ยจะกระหน่ำลงมาหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะไปหลบตามถ้ำก่อนก็ได้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวงั้นเนี่ยเราไว้เจอกันนะครับพี่ๆครับ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเล่นน้ำ ได้ยินกันไหมครับ ได้ยินไหมเสียงคนเล่นน้ำ ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินเสียงคนไหม เป็นเสียงผู้หญิงเล่นน้ำนะครับ พอดีว่าข้างผมเนี่ยผมไม่ได้ก่อไฟจุดเด่นไว้นะ คือไม่มีกองไฟสักกองนะ แต่ได้ยินเสียงเหมือนแบบมีผู้หญิงเล่นน้ำเลยนะครับ ได้ยินกันไหมครับ ฝนตกหนักแล้วนะ ผมจะพยายามไม่สนใจนะครับ เสียงได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม นี่ก็เริ่มดึกแล้วนะ ผมงงมากเลย ผมจะนอนไม่สนใจนะครับ รอดูว่าเสียงจะเงียบตอนไหน ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกที ตอนเสียงเงียบแล้วกัน เจอดวงไฟอะไรหรือเปล่า เจอดวงไฟนั่นไหม นะนะ สว่างมาก เฮ้ยเป็นคน เฮ้ยใครตัวอะไรไม่รู้นะ อยู่ๆเนี่ยป่าก็เงียบสงัด หลังจากที่ไฟนี่โผล่มา เจอนั่นไหม ไฟหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ ดวงไฟหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าคือตัวอะไร หลังจากดวงไฟหายเนี่ย ลมแรงมาก ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าคือตัวอะไร เดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามันโผล่มาอีกเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไฟมาอีกแล้ว ไฟกลับมาอีกแล้ว ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับว่าเป็นไฟอะไร สว่างจัด กระสือก็น่าจะไม่ใช่ มันกลับขึ้นไปที่เดิมอะ หายไปเลย หายไปแล้ว หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคือไฟของอะไร แต่รู้ๆเนี่ยคือสว่างจัด ผมเองก็ไม่กล้าจะเผชิญหน้ากับมันสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ตอนนี้คือต้อง นะครับอยู่เงียบๆไว้นะครับ ก็ถ้ามันยังไม่เนี่ยตอนนี้ผมจะนอนต่อ ถ้ามันมาเนี่ยก็จะอัปเดตนะครับ ผมเองก็ไม่มั่นใจนะ ว่ามันคือตัวอะไร ใครที่รู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับพี่ๆว่ามันคือตัวอะไร คือน่ากลัวมากนะครับ พี่ๆ คือไม่รู้เหมือนกันน่ะ อยู่ๆผมแม่งขนหัวลุกเลยนะครับ น่ากลัวจัด โอเคพี่ๆ ขออนุญาตพักผ่อนต่อก่อน ถ้าเจอมันมาอีกเนี่ย ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยนอนกันต่อเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันนะครับ เสียงอะไร เดี๋ยวเราขออนุญาตพักผ่อนก่อน ขอนอนฟังเสียงก่อนนะครับ ถ้ามันมาอีก เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดกล้องอย่างไวเลยนะครับ เออ เออ โอ้ย อากาศเย็นมากเลยนะครับเมื่อคืน ก็โอ้โห นอนพักสบายตัวอยู่นะ เมื่อคืนก็ไม่เจออะไรนอกจากได้ยินเสียงคนเล่นน้ำ นะครับ แล้วก็ เสียงไฟเสียงอะไรเจอไฟ <coughs> แล้วเมื่อคืนหนอนเนี่ยขึ้นมือผมคันมากเลยนะครับ โอเคเมื่อคืนก็ไม่ได้เจออะไรมากมายนะพี่ก็ถือว่าโอเคอยู่หลับสบายอยู่ สัตว์ป่าก็ไม่เจอเหมือนกันได้ยินแต่เสียง นะครับโอเคครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปกันด้วยนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ